ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ผมมาจัดอันดับ tier จัด tier กันหน่อย แต่ไม่ใช่ตัวที่เก่งที่สุดนะ แต่เป็นตัว sup ที่ดีที่สุดครับ ตัวที่ยืนข้างแล้วทำให้เราเก่งขึ้น ตัวที่ยืนข้างแล้วทำให้เราเล่นสบายขึ้นนะครับ หรือว่าตัวที่อยู่ในทีมแล้วทำให้เราเล่นสบายขึ้น <coughs> ก็อันดับแรกเลยผมขออนุญาตบอกก่อนนะ เกี่ยวกับ rank A และ rank B นะครับ rank B จะเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราไม่เกิน 20 ไม่เกิน 20% นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยในแต่ละสี แล้วก็ ทางด้านของ rank A rank A ก็จะเพิ่มพลังให้เรามากกว่า 20% ถึง 50% ไม่เกิน 50% ประมาณนี้นะครับ ส่วน rank B เป็นส่วน rank S เป็น rank ที่เพิ่มพลังให้เราเกิน 50% หรืออาจจะไม่ถึง 50% แต่ว่า สะดวก ทำให้การเล่นของเรามันสะดวก ยกตัวอย่างอย่างเช่น สีแดงนะครับอิจิโกะมุเงนสึนะครับ เพิ่มให้เราแค่ 20% เท่านั้นเอง แต่ว่าเหตุผลที่ผมเอาไปใส่ใน rank A ก็ง่ายๆเลย มันเพิ่มพลังแบบทีมปาร์ตี้ครับ เมื่อเราใส่ในลิงก์มันได้ทีมปาร์ตี้คือได้ทุกคนนะฮะ ถึงมันจะเพิ่มน้อยเท่ากับ rank B แต่ว่ามันทั่วถึงนะไม่มั่วแต่ทั่วถึง มาเริ่มกันที่สีแรกครับ สีแรกนะครับ ก็ได้แก่อุรุรุแดงครับ แล้วก็ ซุยฟง แล้วก็เคียวราคุ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ผมไม่ได้เอาทั้งหมดเพราะว่า ทั้งหมดอ่ะมันจะมีตัวละครเก่าๆด้วยก็เลยไม่ได้เอามานะครับ เป็นบางตัว แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหลักๆที่หลายๆคนมีแล้วก็ใช้ในปัจจุบันนะครับ อุรุรุแดงตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นจากภาคคาราคุระนะครับ ตัวนี้เพิ่ม เกี่ยวกับธาตุโจมตีแรง 20% นะครับ แล้วก็ไม้ตายแรง 30% ด้วยกลายเป็น 50% นะครับ แล้วก็ทีมปาร์ตี้เมื่อติดสถานะอีก 30% นะครับ ก็คือเพิ่มความแรงทั้งหมดอ่ะ 50% แต่ว่าเพิ่มทางด้านของไม้ตายด้วย อีก 30% แรง 50 แล้วก็ไม้ตายแรงขึ้นอีก 30 นะครับสำหรับอุรุรุ ใส่ใน สีแดงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบุสังกัดด้วยนะว่าต้องเป็นสังกัดอะไร ก็คือให้มันทีมปาร์ตี้สีแดงนั่นแหละ อุรุรุก็ สามารถซับทีมได้ แล้วก็ทางด้านของซุยฟงแดงครับ ซุยฟงแดงตัวนี้จากภาคพันปีนะครับ เป็นสาย SP ตัวนี้มีท่าเสริมพลัง ท่าเสริมพลังก็จะ บวกให้ทีมประมาณ 50% นะครับ 30% สิ แต่ถ้าเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังก็จะกลายเป็น 50 ซึ่งซุยฟงตัวนี้ก็เพิ่มพลังให้ทีม 50% นะครับ โดยเฉพาะไอ้ท่าเสริมพลังนี่แหละ แล้วก็มีทางด้านของการเก็บ stack ของซุยฟง มันจะได้ทีมปาร์ตี้ อีกหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยครับ ได้เพิ่มเลือด 20% แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ รี skill 20% skill รีเร็วขึ้นอีก 20% นะครับ เมื่อมีซุยฟงยืนข้างนะ ยืนข้างในดันกิว แล้วแต่อันนี้ แต่ว่าตัวหลักเราก็ต้องระวังนิดนึงด้วย ระวังเรื่องทางด้านของการโดนโจมตี อาจจะได้ยินเสียงฝนแทรกเข้ามานิดนึงนะครับ นั่งทำคลิปอยู่ดีๆฝนตกตกหนักมากด้วย ไม่ได้ตกหนักธรรมดานะ ตกหนักมาก ต่อไปเป็นเคียวราคุแดงครับ ตัวนี้เป็นสาย ATK หรือว่าตีปกตินะ ก็จะเป็นเพิ่มทางด้านของ สายตีปกตินะครับ ก็จะมีเพิ่ม 50% ถ้าเสริมพลังนะครับให้ทีม แล้วก็ เพิ่มท่าโจมตีปกติอีก 20% ให้ทีมนะครับสำหรับเคียวราคุ ตัวนี้ผมจึงจัดให้ใน แรง S เลย แล้วก็แรง A สำหรับสีแดงก็จะมีประมาณนี้ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  อีบะก็ดีนะครับ อีบะก็ยมทูต ส่วนใหญ่มันจะเผ่าไหนเผ่านั้นนะ แต่ว่าตัวใหม่ๆส่วนใหญ่แล้วมันจะเพิ่มทุกเผ่านะครับ แต่อีบะรู้สึกว่าจะเฉพาะยมทูตนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็แรง B ก็มีประมาณนี้ครับ ไม่เยอะ ต่อไปเป็นแรง S ของสีส้มนะครับ ก็มาสกิเลยตัวแรกมาใหม่ล่าสุดนะครับ คุณแม่ในชุดว่ายน้ำ มาสกิส้มตัวนี้ก็มีทางด้านของท่าเสริมพลังนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มให้ทีมประมาณ 50% เป็นสาย ATK นะ แต่ว่าเสริมพลังอ่ะมันเพิ่มทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็น ATK หรือว่า SP นะครับ แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ครับ เมื่อติดสถานะอีก 20% นะครับ ก็เพิ่มทั้งหมด 70% เลย ตัวต่อไปก็เป็นไวท์ครับ ไว้ สีส้ม rank S จัดให้ใน rank S นะครับ ตัวนี้เพิ่มพลังให้ทีมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่ามีทางด้านของอย่างอื่นอีก ไว้เพิ่มไม้ตายให้สีส้มนะครับ 30% ไม่ระบุสังกัดนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้สีส้ม 30% ไม่ระบุสังกัดเช่นกัน เป็นเฉพาะสีนะครับ ก็จัดให้เป็น rank S เหมือนกัน แต่ก็ให้เป็น rank S S ลบแล้วกัน ประมาณนั้นนะครับ S ลบ ก็เพิ่มให้ทีมไม่เยอะ แต่ว่าเพิ่มให้ทีมได้แบบสะดวก ต่อไปเป็นชูเฮครับ ชูเฮจากภาค Academy หรือว่าชุดนักเรียน นั่นเอง ชูเฮตัวนี้นะครับ ใช้ในยืนข้างนะครับ ไม่ว่าจะดันกิลหรือว่าอะไรก็ตามนะ เพิ่ม ทีมปาร์ตี้นะ แต่ว่าเป็นของยมทูตนะครับ ชูเฮเป็นเฉพาะยมทูตนะ ไม่ได้ทั่วถึง เพิ่มความแรงของยมทูต 20% นะครับ แล้วก็ ยมทูตสีส้มเมื่อติดสถานะอีก 40% ก็กลายเป็น 60 ทั้งหมด 60% สำหรับชูเฮ แต่ว่าชูเฮจะจำกัดอยู่ในเฉพาะสีส้มเท่านั้น แล้วก็อยู่ในยมทูตเท่านั้นด้วยครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเป็น สีอื่น หรือว่าสังกัดอื่นนะครับ แล้วก็แรง A นะ ผมก็จะเลื่อนให้ดู ก็จะเพิ่มพลังทีมประมาณไม่เกิน 50% นะฮะ หรือว่าบางตัวอาจจะไม่ถึง แต่ว่าจะมีทางด้านของความเร็วอะไรเข้ามาตาม แล้วก็แรง B ก็เพิ่มพลังให้ทีมไม่เกิน 20% นะครับ ต่อไปเป็น แรง S ของสีม่วงนะครับ ตัวแรก ลิลลอตโต้ ตัวนี้สาย SP ทีมปาร์ตี้สีม่วงครับ ถ้าโจมตีแรง 20% แล้วก็ทีมปาร์ตี้สีม่วงครับ ไม่ตายแรงขึ้น 30% นะครับ แล้วก็ทีมปาร์ตี้เช่นเดียวกัน สีม่วงเมื่อติดสถานะอีก 30% ฟาร์มแรงก็อยู่ที่ 50% แล้วก็ได้ไม้ตายแรงอีก 30% สำหรับลิลลอตโต้จึงจัดอยู่ใน rank S ในวันนี้ ต่อไปเป็นทางด้านของเคนเซนะครับ พี่แกหล่อจริงๆ เคนเซบังไคม่วงครับ เพิ่มให้ทีมจาก ท่าเสริมพลัง 50% นะครับ แล้วก็เพิ่มท่าโจมตีปกติ ให้ หัวหน้าหน่วยนะครับ ทีมปาร์ตี้หัวหน้าหน่วยท่าโจมตีปกติ 20% ไม่ระบุสี แต่ว่า ต้องเป็นหัวหน้าหน่วยเท่านั้น ของพี่ชูเฮนะครับ ก็เท่ากับว่ากลายเป็นเพิ่มให้ทีมทั้งหมด 70% ต่อไปเป็นทางด้านของ กินโจคูโกะ ม่วงตัวนี้นะครับ จัด ให้เป็นแรง S เช่นเดียวกัน ก็จะ เพิ่มทีมปาร์ตี้สีม่วง ถ้าโจมตีแรง 20% 20 นะครับ แล้วก็ ทีมปาร์ตี้สีม่วงเมื่อติดสถานะอีก 40% นะครับ อ๋อมนุษย์ แต่ไอ้ท่าโจมตีแรงอ่ะ 20% อ่ะ เฉพาะสีม่วงนะครับ ไม่ได้ระบุสังกัด แต่ว่าเมื่อติดสถานะก็คือมนุษย์สีม่วง 40% ของพี่กินโจนะ แล้วก็มาดู สีม่วงครับ สีม่วงแรง A ก็มีประมาณนี้ ปั๊บ แล้วก็สีม่วงแรง B ครับ สีม่วงก็จะเยอะหน่อย ต่อไปเป็นทางด้านของสีฟ้าแรง S นะฮะ แรง S เลย ตัวแรก อิสเนะฟ้าตัวนี้เป็นสาย SP นะครับ เขาจะมีเพิ่มพลังให้ทีมจากการเก็บ stack เก็บการฆ่ามอนนั่นแหละ ก็จะมีทีมปาร์ตี้ฟาร์มเร็วทีม 20% มีฮิวเลือดอีก 20% แล้วก็มีท่าโจมตีแรงอีก 20% นะครับ ก็เป็นทีมปาร์ตี้เลยไม่ได้ระบุสังกัดไม่ได้ระบุสีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มอยู่แค่นี้ แต่ผมให้อยู่ rank นี้เพราะว่ามันสะดวกดีหนึ่งเลยได้ฮิว ได้ฟาร์มเร็วในคล่องแคล่วในการเล่น แล้วก็ได้ ท่าโจมตีแรงอีก 20 นะครับ อิสเนะ จึงให้อยู่ใน rank S แต่เป็นขอเป็น S ลบแล้วกัน ที่เอาใส่หัวแถวเพราะกันลืมนะฮะ ต่อไป เป็นของ ตัวนี้มันชื่ออะไรวะอาปาร์ตเหรอไม่ใช่ดิ ใช่อาปาร์ตนะฮะ ตัวนี้เพิ่มพลังให้ทีมจากถ้าเสริมพลัง 50% นะครับแล้วก็ทีมปาร์ตี้ สีฟ้าถ้าโจมตีปกติ 20% นะครับกลายเป็น 70% เขาจะเป็นสายโจมตีปกตินะก็จะเพิ่มเฉพาะ พวกโจมตีปกตินะครับ 20% แต่ว่า เพิ่มทั้งหมด 70% นะฮะ ต่อไปก็เป็นรันเงคุนะครับรันเงคุฟ้า ซอมบี้ตัวนี้เพิ่มโล่ด้วย แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ถ้าโจมตีปกติ 25% นะครับ ถ้าโจมตีปกติ 25% แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ ยมทูต เมื่อติดสถานะอีก 30% นะครับกลายเป็น 55% แล้ว แล้วก็มี แรงขึ้น 10% ต่อยมทูต 1 ตัวในทีมเขาก็สามารถแรงขึ้นได้ถึง 60% เลยนะครับ ตัวนี้มันก็แล้วแต่ว่าเรามียมทูตกี่ตัวในทีม ตัวนี้ถึงจัดให้ในแรง S นะครับสำหรับรันเงคุซอมบี้ ต่อไปเป็นเนลนะครับเนลหรือว่าเนเรียลฟ้า ตัวนี้เพิ่มพลังให้ทีมพร้อมเพิ่มโล่นะครับจากท่าเสริมพลังทั้งหมด 50% แล้วก็ทีมปาร์ตี้สีฟ้าถ้าโจมตีปกติอีก 20% เขาก็จะเป็นสายโจมตีปกตินะก็จะเพิ่มทั้งหมด 70% นะครับสำหรับเนล รันเงคุผมให้เป็น S บวกเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างพิเศษนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมให้เป็น S บวกเหมือนกัน นั่นก็คือ อิโนอุเอะเมดนะครับ ตัวนี้อาจจะเพิ่มทีมปาร์ตี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตัวนี้เพิ่มโล่ให้ทีม แล้วก็เพิ่มจากท่าเสริมพลังอีก 50% นะครับ ก็เพิ่มอยู่แค่นี้แหละ 50% แล้วแต่มีโล่แล้วก็มีทางด้านของการสถานะทำให้ทีมไม่ติดสถานะด้วยนะครับแจกการกันสถานะให้ทีมด้วยครับ ตัวนี้ อาจจะเพิ่มได้น้อยฝ่าแรง S ด้วยกันแต่ก็จัดอยู่ให้ในอันดับ S บวกไปเลยนะครับ เพราะของเจ๊แกดีจริงนะครับ ใครๆเล่นนันกิวบ่อยๆจะรู้เลย ตัวนี้ขาดไม่ได้ยังไงเราก็ต้องมีตัวนี้นะ ต่อไปเป็นทางด้านของลูกน้องมาโยริครับ อากรนะฮะ อากรตัวนี้ สีฟ้าเพิ่มถ้าโจมตีแรงของสีฟ้า 20% นะครับ แล้วก็เพิ่ม ยมทูตเมื่อติดสถานะนะครับ ยมทูตฟ้าเมื่อติดสถานะอีก 40% กลายเป็น 60% อากรเราก็จะเห็น หลายๆคนเอาไปยืนข้างดันกิลอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับอากรตัวนี้ แล้วก็สีฟ้า ในทีมก็จะมีประมาณนี้เลย สำหรับแรง A ก็จะเพิ่มไม่เกิน 50% นะฮะ แล้วก็แรง B จะเพิ่มอยู่ประมาณ 20% ไปดูทางด้านของ สีเขียวครับ สีเขียวแรง S ตัวแรก ลุงโรเบิร์ตนะครับ เพิ่มพลังให้ทีม 50% จากท่าเสริมพลัง แล้วก็การเก็บ stack ทีมปาร์ตี้ถ้าโจมตีแรงเอ้ยไม่ใช่ทีมปา เอ้าเหรอทีมปาร์ตี้ถ้าโจมตีแรงเหรอเนี่ยเหรอ โอ้ลุงแกเป็นสายตีปกติ แต่ว่าทีมปาร์ตี้ถ้าโจมตีแรงนะเนี่ย 20% ครับ คือมันเหมือนกับเอามาเอื้ออำนวยให้ตัวยืนหลักโดยแท้นะครับ แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ถ้าโจมตีปกติ 20% ด้วยครับ ลุงโรเบิร์ตก็จะเพิ่มเยอะอยู่เลยเนี่ย เพิ่มปกติ 20% เพิ่มแรง 20% แล้วก็ถ้าเสริมพลังอีก 50% นะครับ แต่นี้มันไม่สามารถบวกกันได้ไหม ถ้าเสริมพลังสามารถเอามาบวกกับท่าโจมตีแรงได้ก็คือ 70 แล้วก็บวกกับท่าปกติได้อีกก็คือ 70 ซึ่งมันจะไม่สามารถบวกกันได้ ถ้าเกิดมันบวกกันมันจะกลายเป็น 90 ใช่ไหม แต่ว่ามันบวกกันไม่ได้ เพราะว่ามันจะบวกคนละทางครับ มันไป2สาย ไปทั้ง SP และ ATK มันเสริมพลังให้แก่2สายเลย แล้วเขาไม่ได้ระบุสังกัดนะ ไม่ได้ระบุนี่นะ แค่ระบุสีอย่างเดียวครับ ลุงโรเบิร์ตจึงเหมาะที่จะยืนข้างอย่างยิ่งของสีเขียวแรง S ต่อไปเป็นนิมยะ ไม่ใช่ดิ เดนจิโร่ เดนจิโร่แห่งน้ำพุร้อน ตัวนี้ มีฮิลอยู่2ฮิลเลย แล้วก็เพิ่มพลัง จากท่าเสริมพลัง 50% ให้ทีมนะครับ แล้วก็ทีมปาร์ตี้ยมทูตนะครับ ติดสถานะแรงขึ้นอีก 30 นะครับ สำหรับนิมยะ 30 บวก 50 ก็นั่นแหละ 80 เพิ่มเยอะอยู่ แล้วก็มีทางด้านของเด้งเลือด2รอบเลย นิมยะจึงจัดอยู่ในแรง S ต่อไปเป็นซุยฟง ซุยฟงเขียว ซุยฟงเขียวตัวนี้นะครับ มี skill วางบ่อทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้น แล้วก็มีทีมปาร์ตี้สีเขียวถ้าโจมตีแรงบวก 20% แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ เมื่อติดสถานะของยมทูตสีเขียวอีก 40% ก็เป็นตัวที่ควรใส่ยืนข้างของยมทูตสีเขียวนะครับ สำหรับซุยฟง ใส่แล้วแรงขึ้น ต่อไปเป็น อุคิทาเกะจูชิโร่จากว่ายน้ำนะครับ จากว่ายน้ำตัวนี้ก็จะมีทีมปาร์ตี้ของยมทูตสีเขียวแรงขึ้น 20% แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ของยมทูตสีเขียวมาติดสถานะอีก 40% กลายเป็น 60% นะครับ สำหรับลุง อุคิทาเกะ ต่อไปเป็นลุงซาซากิเบะ วัยหนุ่ม ซาซากิเบะวัยหนุ่ม ตัวนี้เพิ่มพลังให้ทีม สีเขียว ไม้ตายแรงขึ้น 30% นะครับ ไม้ตายแรงขึ้นนะ แล้วก็มีทางด้านของยมทูตสีเขียวติดสถานะอีก 40% 40 แล้วก็ไม้ตายแรงอีก 30 นะครับ ลุงซาซากิเบะผมจึง ให้แรง S ไป ต่อไปเป็นของ Infrost ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่น้องกับซาเอลอพอลโลนะฮะ สำหรับ Infrost นี้ เพิ่มพลังให้อรัญคาสีเขียว 20% นะครับ แล้วก็ทีมปาร์ตี้สีเขียวอรัญคาสีเขียวติดสถานะแรงขึ้นอีก 40% กลายเป็น 60% แล้วก็มีอะไรที่พิเศษกว่านั้น คือ เพิ่ม 10% ต่ออรัญคา 1 ตัวในทีมนะครับ ถ้าอรัญคามี 6 ตัวก็เพิ่ม 60 นะครับ Infrost จึงจัดอยู่ใน rank S ไปเลย แล้วก็ rank A นะครับ ประมาณนี้ ก็จะมียูกิโอะด้วยยูกิโอะเขียวนะครับ แต่ผมลืมใส่ แล้วก็ rank B อยู่ประมาณนี้นะครับ rank A ก็เพิ่มไม่เกิน 50 หรือว่าเพิ่มความสะดวกสบายต่างๆนานานะฮะ แล้วก็ rank B ก็เพิ่มไม่เกิน 20 นะครับ ก็จบไปครับสำหรับการจัดอันดับ ตัวละครซับ ตัวซับที่ดีที่สุดในเกมนะครับ Bleach Brave Soul นะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ